ข้าวล้วนๆเลยเพื่อนๆไม่มีหญ้าเลย ข้าวดีนะ เป็นนาดำนะครับ เออแบบนี้ก็สบายเลย ทำง่ายดี ผมยังไม่ได้ตั้งผมยังไม่ได้ตึงสายพาน ท้ายเครื่องเลยเพื่อนๆ เมื่อเช้าไม่มีเวลานะ เดี๋ยววันวันพรุ่งนี้ก่อน ผมลาพักผ่อนสองวันนะ จะได้มีเวลา มาเช็ครถ เวลามาช่วย พี่เช็ครถหน่อย เช้าก็มัวแต่ เชื่อม เออเชื่อมใบมีดนะนะ ของสายชนนะนะ เพื่อน พอดีน็อตมันหลวม ไอ้ประกับราวใบมีดนะเพื่อนที่เป็นลูกปืนนะ มันชอบหลวมนะ ต้องเชื่อมติดเลย ถึงจะอยู่ทนนะ มันเป็นไร ดูกัน นิ้วเข่าหรอวะ นี่ ปลาย่าง อร่อยไหมเรียก
น้ำจิ้มอยู่ไหน
จิ้มอยู่ในรถ เอาไปตามมันมากินข้าวก่อน ตามลูกพี่ไปกินข้าวก่อน ทำอะไรอ๋อเปลี่ยนสายพานเพื่อน สายพานข้างคอ เปลี่ยนได้ไหม
แปดเส้น
ฮะ
อะไรกี่เส้น
สาม มันใช้สองเส้นมาหลายวันแล้วนั่นเพื่อน ของเก่าที่ใส่ไว้มันหลายปีแล้วนะ เหมือนมันจะเปื่อยนะ มันมีสามเส้นนั้นเพื่อนแต่ว่าใช้สองเส้นก็ได้นะ ลองเพราะว่าลองให้มันใส่แค่สองเส้นก็กำลังดีอยู่นะ ดับเครื่องมาได้เฮ้ยกินข้าวก่อน กระทืน ดับเครื่องก่อน ตอนนี้ก็เกือบบ่ายโมงแล้วพักกินข้าวพอดี ความร้อนเท่าไหร่วะ ไม่ได้ดู
เจ็ดสิบ
ความร้อนเจ็ดสิบ เครื่องมันถือว่าผ่านนะความร้อนเจ็ดสิบ โอ้ยาเต็มเลย ต้องเอาออกนะเพื่อนเดี๋ยวไฟไหม้นะ เดี๋ยวได้ผ่านแล้วเดี๋ยวไปกินข้าว เดี๋ยวน้ำมันมันเติมให้
ว่ามันคิดแต่ว่าตอนนี้
ฮะ
มันคิดถึงว่า
มันฟิตพอดีไง อยากได้กำลังเยอะๆ ถ้าใช้ตัวน้อยหลายมันจะฟรี ชิดโพดเนี่ย
มันคิดถึง
เนี่ยนะ ทดทดวินตะแกรงให้มันช้ากว่าเดิมนิ้วหนึ่งนะเพื่อนๆ ของเดิมไวไปหน่อย ไอ้พวกตะแกรงมันจะแตกเร็วนะ ฟังเอาก่อน ไฟไหม้นะ เครื่องมันร้อนนะ เกี่ยวเจ้านี่แล้วก็ข้างในนู่นนี่
เขาว่าไงหรอ
ใช่ไหม มีข้างในเจ้าหนึ่ง พรุ่งนี้ต้องไปให้ลุงมาดนะ อยู่ได้แค่วันนี้ กำลังดีนะเพื่อนใช้สามเส้น ไอตัวขับพยายามใช้ใหญ่ๆไว้นะ ส่วนตัวเนี้ย ใช้เล็กๆก็ได้นะมันจะได้มีกำลังดี คู่แข่งเราอยู่ฝั่งนู้นนะ เกี่ยวนาใครนาตะไบ แกทำนาเยอะ เข้าไม่ได้เนี่ยทำไมเส้นน้ำเข้าได้วะ
ยังวะ
ถูถูซะ เออ ถูเข้าถูออก มันตึงมันเท่ากันนี่ แต่เส้นไหนของเก่าใช่ไหม
อืม
มันจะยืดเท่ากันไหมล่ะ เบอร์เดียวกันไหม โน มึงต้องเอาอันนี้ใส่ทีหลัง มึงต้องใส่อันนี้ไปก่อนนี่ใส่ข้างในนี่ไปก่อน เออเอาเส้นนอกใส่ไปก่อน เปลี่ยนง่ายนะเพื่อน ใช้เวลาไม่นาน เอาอยู่ล่างอันนู้นต้องเอาเอานู่นเอาไว้ล่างอันนู้นเอาไว้บน ไว้บนลูกเตะ อืมมันอยู่เวลา ดึงใส่นู่น มือเดียวกันไหม มวยแข็งตัวเฮ้ย
พอกันแล้ว
เออน่าใช้ได้อยู่ เอาปากลงดิ เอ้วินตัวเนี้ยมันหลวมขันไหม
เออ
ร่วงหายนะเว้ย มันใช้ได้ไหมน้อง ว่ามันใช้ไม่ได้หรอก เนี่ยเส้นที่มันยืดเห็นไหมเนี่ย
ทำไม
มึงดูดิ
อืม
เส้นเนี่ยต้องเอาออก
มันจะตกนะ
เออมันโต๊ะหายเลย มันจะพาไปพานเส้นอื่น เพราะว่ามันยืดไม่เท่ากันไงนึกออกไหม เพราะเส้นนั้นเราใช้ไปนานแล้วไง
อ๋อ
เอาออกมึงไปกินข้าวกันไปหนูใส่ก็เจ๋ง พี่เรียกแล้วยัง ว่ากินข้าวนานแท้
หืม
เร็วเร็ว เฮ้ยมันรู้เรื่องเลย
แล้วพากูไปเกี่ยวอะไร
กินข้าวอะไรนานเถอะวะ เจ๋งเอาแต่พานออกเลย เอาออกเส้นหนึ่ง เอาออกมึงต้องไล่มาจากข้างนอกตรงนั้นอ่ะต้องเอาออกมาก่อนหมดเลย ตรงนั้นแหละ เด็กใหม่เด็กใหม่ เด็กปั้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๋งเจ๋งเดี๋ยวเอาลงเอาลงมาก่อนเนี่ยเอาจากตรงนี้ก่อน เอาไปเลย เข่านานแท้มาเร็วช่วยเช็ครถหนึ่งปลาย เด็กรถอะไรกินเข่านานเถอะเว้ย มาเร็วๆเปลี่ยนไปพาน ถอยรถกระบะมาดาเติมน้ำมัน เจ๋งมันทำงานอยู่ อืมออกมาเลย เอาไว้เอาไว้ตรงนั้นแหละเพราะว่าเดี๋ยวใส่กับพื้น แต่ดีต้องเจียลบเหลี่ยมตรงนั้นหน่อยหนึ่งเพื่อนๆจะได้ออกง่ายๆแต่ผ่านอ่ะ ออกเลยไหม ชักขึ้นชักลงเออ อยากประหยัดก็ใช้สองเส้นก็ได้นะเพื่อนแต่ผมว่า แต่ผมเอาสามเส้นเลย จะได้กำลังดีๆนะ ไหนเส้นในเออเอาเส้นในออก ตัวนี้ออก โยนเออ เออของเส้นหน้าใส่ไปเลยเราค่อยเรียงทีหลังก็ได้ ใส่ไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ง ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ใส่ทีละเส้น แต่พานจะยืดไม่เท่ากันนะเพื่อนๆถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนครบเซตมันนะ ไปไป ใส่ใส่นั้นไปก่อนอันนี้เราใส่ทีหลัง เออ เป็นไง พี่เรียกแกมาช่วยเจ๋งใส่สายพานก่อน
อะไรจริง
อะไรนะ เอาเส้นนี้ เอาไปเจมา ไขนี่ด่าน็อตเนี่ยรวม ตัวนี้
เนี่ย ตีน เนี่ยมันเปิด เดี๋ยวเดี๋ยวตึ้งปุ่นเนาะ
เปิดตรงนี้เนาะ
เก็บโต๊ะน้ำ
ครบยังสามเส้น เอาไว้บนเอาไว้บน เออ เอาไว้บนเลยเอาไว้บนทั้งสองอันเลย อืมเอาล่างไว้บนด้วย เนี่ยข้างล่างไว้บนบินนู่นไล่ไล่มาจากข้างในนู่น เออเอาไว้บนเอาไว้บน
บนมาเลยโอเค
เออไว้บนลูกเตะ เอานี่ก็มันใส่เนี่ยเจ๋งมันใส่เนี่ย เดี๋ยวนี่เอาเส้นนี้ใส่ไปก่อน ใส่นี่ ไหนเส้นเส้นนี้เส้นกลาง เส้นกลางใส่ไป เส้นใน ตรงกันไหมดูดิ ตรงไหม อันนี้ต้องอยู่ล่าง ยกยกไปก้อนนี่เถอะ ยกไปก้อนเถอะ งงนี่เดี๋ยวกูใส่พิษนี่ เออ ตรงยัง
ลงแล้ว
นี่นี่มึงยกไปก้อนนี่เถอะ เนี่ยเนี่ยยกไปก้อนเนี่ย
เนี่ยเกะ
อืม เดี๋ยวอ๋อ อืม นี่เอาก้อนนี้ อืม แล้วก็ยกขึ้นบน มันตรงกันไหมนะสามเซน เออ โอเค
มาเตะออก
พี่เรียกไข
ออก
<coughs> เตะขึ้นนิดหน่อยพี่เรียก มันตึงนิดหน่อย มันอยู่ช่วงกลางๆ เอาโอเคเพื่อนเดี๋ยวผมเติมน้ำมันก่อน คลิปนี้ก่อนคลิปนี้ก็แค่นี้นะเพื่อนนะคลิปนี้สวัสดีครับ